ใครจะยกท่อไอเสียของรถตู้นิสสันนาวาร่าเครื่องยนต์ดีเซลสามพันรุ่นนี้น่ะบอกได้เลยนะคะว่าจะต้องกินข้าวเหนียวคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆนะคะแล้วก็วีรสตรีอย่างเราเนี่ยก็จะยกนานไม่ได้เนาะเพราะว่ามดลูกมันจะหลุดค่ะ ท่อไอเสียของรถรุ่นนี้อายุร่วมยี่สิบกว่าปีนะคะแต่ว่าท่อไอเสียก็ยังคงมีเข้ามาเรื่อยๆนะแล้วก็เหล็กที่ห่อหุ้มของท่อไอเสียรุ่นนี้นะเขาจะเป็นเหล็กหน้าตาดีนะหรือเราก็จะเรียกกันว่าเหล็กหล่อนั่นเองนะคะแล้วก็บาร์โค้ดของเขาจะอยู่ตรงกลางท่อไอเสียมีหลายบาร์โค้ดอีกแล้วนะรุ่นนี้ก็ให้เราโฟกัสอยู่ที่ไส้ด้วยนะคะไส้ก็จะมีไส้ครึ่งแล้วก็ไส้เต็มนะคะไส้ครึ่งก็คือจะมีไส้อยู่แค่ก้อนเดียวบล็อกเดียวน้ำหนักไส้หกขีดค่าตัวจะอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทนะแล้วก็จะมีไส้เต็มไส้เต็มก็คือว่าไส้จะมาสองก้อนสองบล็อกนะคะไส้เต็มก็จะมีตั้งแต่ค่าตัวตั้งแต่ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน นะคะแล้วแต่บาร์โค้ดนะคะที่อยู่ตรงกลางท่อไอเสียคลิปนี้กราบขอบพระคุณข้าวเหนียวกราบขอบพระคุณค่ะ